FC ครับพี่โหระพาพูดเป็นกันไหม FC ครับ ใครที่ได้ดูคลิปนะครับสิ่งที่พี่โหระพาพูดทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดเหมือนพี่โหระพาเป๊ะในช่วงที่ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ย ทุกคนก็คิดเหมือนพี่โหระพาเป๊ะอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว FC ครับใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะ FC ใครเข้ามาก็อย่าไปพิมพ์ชื่อคนที่สาม FC เขาเนาะ นะครับมันเป็นเพียงแค่นิทานเท่านั้น FC ได้เข้าไปฟังพี่โหระพาพูดไหมครับถึงการทำงานของเจ้าที่ตำรวจในนิทานเรื่องนี้ นะครับ FC ครับมันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกท่าน นะครับ ถึงการที่เอาเจ้าที่เนี่ยไปคุมพระนะครับคุมพระทำไม กลัวพระถูกทำร้ายใครจะไปทำร้ายพระ FC ครับ ผมถามหน่อย ต้องไหมครับแล้วเอาตำรวจไปคุมนกฮูกทำไม นะครับ ส่วนนกฮูกเนี่ยสิครับ ส่วนนกฮูกเนี่ย ตอนนั้นที่ให้การว่าจำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าเจอ ไอ้คนส่งพระในช่วงเวลาไหน แต่เวลาขึ้นศาลปุ๊บจำได้เลยมันเอ๊ะไหมล่ะครับ เอ๊ะไหม อันนี้ก็คือเอ๊ะครับสิครับที่พี่โหระพาพูดเป๊ะ นะครับ สิ่งที่พี่โหระพาวิเคราะห์เนี่ย มันตรงกับที่พวกผมคิด กับไอ้คนส่งพระคิดในช่วงนั้นเป๊ะ เห็นไหมครับทุกท่าน เพราะฉะนั้น มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเอ๊ะแล้วก็มันไม่ใช่ทุกคนนะครับมันไม่ใช่นะอันนี้ผมพูดใน นิทานเนาะ แล้วก็จากความรู้สึกที่เราก็อยู่ตรงนั้น ผมถามว่าคนถ้ามันทำจริงๆเนี่ย มันจะออกนอกพื้นที่ทำไม ครับผมถามหน่อย จริงไหมครับพี่เอาแค่นี้พอ คนถ้ามันทำจริงๆออกนอกพื้นที่ไปเนี่ยคนก็ต้องสงสัยแล้วจริงป่ะแต่เนี้ยนะครับแล้วก็การที่นัดพระกันเนี่ย การที่นัดพระเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการวางแผนนะ คือนัดกันตอนนั้นเลย นะครับถ้าคนมันทำจริงๆมันต้องวางแผนอะไรหลายๆอย่าง มันจะไปส่งพระทำไมอ่ะถ้าคนมันทำอ่ะ ผมถามหน่อยถ้าคนมันทำมันจะไปส่งพระทำไม มันก็ต้องอยู่ในพื้นที่รอฟังข่าวรอติดตามข่าว จริงไหมครับ นะครับแล้วก็ไม่มีหลายๆจุดนะครับที่พี่โหระพาวิเคราะห์เนี่ยนะครับอย่าง ตำรวจทำไมต้องไล่สื่อด้วยนะครับเอาแค่นี้พอเราวิเคราะห์กันนะตำรวจทำไมต้องไล่สื่อเพราะอะไรเพราะว่า เราวิเคราะห์ว่า อาจจะทำงานอะไรไม่ สะดวกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็วิเคราะห์กันได้ทุกท่านมันวิเคราะห์กันได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับพี่โหระพาวิเคราะห์ได้อย่างถูกใจผมมากเลยนะ ผมก็เลยเอาคลิปมาลงนำเสนออยากให้ FC ทุกคนได้ฟังกัน ทุกคนนะเพื่ออยากให้ทุกคนสบายใจส่วนผลมันจะออกมายังไงเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยกแก้ว นะครับนายกแก้ว นะครับพยานหลายปากในนิทานเรื่องนี้ครับมันไม่ชัดเจน นะครับมันไม่ชัดเจน ดูอย่างนกฮูกดิตอนนั้นบอกจำไม่ได้ว่าเวลาไหนแต่เวลาขึ้นศาลจำเวลาได้เป๊ะเลยวะ FC ไม่เอ๊ะกันบ้างเหรอครับผมถามทุกท่านหน่อย นะครับ จริงไหมครับ ทุกคนก็ต้องเอ๊ะ อย่างผมยังเอ๊ะหลายๆอย่างเลยนะครับนะ เอ๊ะหลายๆอย่างเลย นะครับ โอ้โหพี่โหระพานี่วิเคราะห์ได้ถูกจริตพวกเรามากๆเลยนะครับนะ FC อันนี้ผมไม่ได้ชมอะไรนะ แต่ว่าสิ่งที่พี่โหระพาแกคิดเนี่ยมันเป็นช่วงนั้นที่พวกเราคิดกัน นะครับคนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะ นะครับ คนทำอะไรครับจะไปมอบตัวที่สตง. อ่ะเอาแค่นี้พอครับ ไม่ต้องอะไรเยอะผมถามว่าคนทำอะไรจะไปมอบตัวที่สตง.เพื่อ ไปมอบตัวเพื่อ นะครับผมถามหน่อย แล้วเวลาที่เขาจะไปเนี่ย ตำรวจก็เห็นทำไมไม่ล็อกตัวไว้อ่ะนี่จริงไหมจริง จริงไหมครับ เพราะที่ไม่ล็อกตัวเพราะพี่โหก็พูดถูกนะครับว่าเขาแผนเขาตามแผน เห็นไหมครับ เขาตามแผนเลย นะครับ นะครับเขาตามแผนเลย นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับมันมีหลายอย่างมากครับที่ สงสัยอาจจะผมจะเสริมให้อย่างหนึ่ง ตำรวจตามหาพระอีกรูปทำไม พระอีกรูปอ่ะที่ไอโคส่งพระไปส่งอ่ะเนี่ยผมถามแค่นี้ ในช่วงนั้นตามหาทำไม ตามหาให้ฟักเลยนะแต่ไม่รู้พระรูปนี้อยู่ไหน ไม่รู้ นะ นะแต่ว่าทีมงานทนายของไอ้คนส่งพระรู้ แต่ช่วงนั้นตำรวจน่ะตามหาพระรูปนี้ทำไมมันผิดสังเกตไหมครับ ผมคิดวิเคราะห์นะในนิทานเรื่องนี้ว่าที่ตามหาพระรูปเนี้ยเพื่อที่จะเตรียมเวลากันหรือเปล่า อ่ะ ผมมองแค่นี้แหละ จริงไหมครับ เพราะพระรูปเนี้ยพระรูปที่ไอ้คนส่งพระไปส่งเนี่ย นะครับ รู้เวลาแน่นอนว่าเวลาไหน ที่คนส่งพระไปส่ง มันเป็นเวลาเดียวกับพระอีกรูปมึงพูดไหม นะครับถูกต้องไหมครับ เขาถึงตามหาพระรูปนี้กันให้ฟักเลยในช่วงนั้นนะครับ จริงไหมครับตามหาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ เตรียมเวลากันหรือเปล่าให้เวลานี้นะเวลานี้นะเวลานี้นะหรือเปล่า อันนี้คิดวิเคราะห์ นะครับคิดวิเคราะห์ตามนี้ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวทุกอย่างที่พี่โหวิเคราะห์เนี่ย ที่พี่โหเล่านิทานเนี่ย มันตรงจุด หลายๆจุด ที่ พวกเราพูดกัน นะครับแล้วก็คิดกันในช่วงนั้นนะ มันใช่เลยแหละ FC ครับ ในทางนี้มันใช่เลยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายทุกท่านนะครับ เอาแค่นี้พอครับ FC ถ้าคนมันทำแล้ว ไทม์ไลน์ของไอ้คนส่งพระนี่แม่งชัดเจนสุด ชัดเจนสุด นะครับแต่ก็ด้วยความที่ว่าอ่ะ คนนะครับทางศาลไคฟงเนี่ยเขาก็ต้องเชื่อน้ำหนักของพระเพราะว่าพระเนี่ย ให้การมีน้ำหนักกว่า นะครับเพราะว่า เขาเชื่อเรื่องนี้ไง ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเขาสอนมาให้กราบไหว้พระเพราะฉะนั้นคำที่พระพูดเนี่ย มันย่อมจะมีน้ำหนักกว่าพยานของท่านอื่น ใช่ไหมครับแต่มันก็พีคตรงที่ว่า นะ พระที่ไอ้คนส่งพระไปส่งอ่ะให้การอีกแบบหนึ่ง ซึ่งย้อนแย้งนะครับย้อนแย้งนะ เพราะฉะนั้นสิครับนะ เลยทำให้ไอ้คนส่งพระเนี่ยรอด288นะ ยกไป2ข้อหา2 ถึง 3ข้อหา นะครับจาก4ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นสิครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราคิดกันนะมันสิ่งที่เราคิดพวกเราวิเคราะห์เนี่ยมันก็ เริ่มชัดเจนอะนะ ก็เริ่มชัดเจนอะไรมากขึ้นอะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ รอดูครับว่าผลจะเป็นไงนี่คือเรามาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวในอดีตให้ทุกคนฟังกัน นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายมันเป็นเพียงแค่นิทานนะสิ